มีคนถามเรื่องสร้อยคอออมบ่อยมากนะคะ วันนี้จะมาบอกให้นะคะว่าสร้อยคอของอะไรพิกัดไปตามได้จากที่ไหนนะคะสร้อยคอที่ทุกคนเห็นทุกคลิปเวลาที่ออมใส่นะคะ
คะ
คือออมใส่ติดตัวตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ คือเป็นสร้อยคอของ Van Cleef นะคะราคาสร้อยเส้นนี้ตกอยู่ที่ประมาณ
ละ
3,300 เหรียญนะคะ คือเบ็ดเสร็จรวมภาษีรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยน่าจะประมาณแสนนิดๆนะคะจำไม่ได้ว่าประมาณแสนเท่าไหร่เนาะทุกคนลองไปเช็คในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะใส่แล้วมันปังไหมใส่แล้วมันช่วยเรื่องเงินทองไหมคือออมเนี่ยทำงานกับเงินนะคะเราก็ทำงานกับการเสี่ยงโชคสีดำเส้นนี้นะคะ
คะ นะคะ อ้อยเนาะ
ก็จะช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองนะคะ ก็ใส่แล้วก็ปังไหมก็ปังอยู่นะ เพราะว่าทำงานกับเงินเงินทองทองเนาะก็ได้ทิปทุกวันบวกกับที่ว่าใส่เส้นนี้แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับหลาย
นั่นแหละ
ๆ ชุดได้นะคะ คือเราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเนาะคือซื้อเส้นหนึ่งก็คือใช้คุ้มอะตั้งแต่ใส่สร้อยเส้นนี้มานะคะทิปก็ยังไม่เคยต่ำกว่า
ค่ะ
400 เหรียญนะเอาจริง ๆ คือแบบ ปัวปัวปังปังมาก มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ทุกคนค่ะก็ช่วยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ